แต่แบบขยะ
ถ่ายไว้ มันไม่ได้ยินหรอก
เดี๋ยวไป
วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันค่ะ มาไกลมากนะคะ
อุ้ยมีตะเกียบ
มาแล้วค่ะ เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นเดี๋ยวต้อง
ต้องยกต้อง ที่ช่วย เอาไปถ่ายรูปไงมันก็เลยต้องแบบมีแบบนี้แต่ว่าใช้ไม่ได้หรอก มันใช้ได้หรอ
ยังไงอ่ะ ให้เขาเห็นใช่ไหม เตี๋ยวเรืออ่ะถือไว้ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ดูดิ เดี๋ยวลองมาชิมกันดูนะ อร่อยไหม
เอาเครื่องปรุงไหมคะหรือว่า
เอาดิ เอาเครื่อง
อ๋อหรือว่าเราอ่ะจะตัก
ไม่ก็ปรุงใส่ถ้วยใครถ้วยมันไง ตรงนี้เนี่ย มาเถอะ ชามยักษ์มาก เป็นไง กินหมดไหมเนี่ย ไม่ได้กินคนเดียวนะ กินสองคน มาเหอะ มาเหอะ มาเหอะ
ที่หมวยมามันต้องด่าหนูแน่เลย
แม่ค้าสวยร้านเนี้ย ก็เลยมาชิม เอาแม่ค้ามาเปิดตัวหน่อยสิ
โอ้ยดูหน้าสิ
แม่ค้าไม่เปิดตัวเลยอะ แม่ค้ามาเปิดตัวหน่อย
ดีค่ะ
นี่คือบริหารมาจริงนะเนี่ย
ฮะ
บริหารมาจริง
บริหารก๋วยเตี๋ยว
มาเหอะ เนี่ยเราจะสามารถทำได้ไหม เฮ้ยยังไงอะ <laughs> เดี๋ยวนะ กินกันหมดไหมเนี่ย
กินสองคนกินหมด
โอ้ย ไม่รอดค่ะ ไม่รอด กระเด็นเต็มหน้าเลย เอาอันเล็กเถอะ เอาอันเล็กเถอะ อ่ะ เอาของตัวเองตั้ง รู้สึกจะไม่รอดนะ
อืมแค่นี้
แม่ค้ามาแล้วเมื่อกี้ทักทายไม่บอกเลยว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ให้แม่ค้ามาโปรโมท
อยู่ที่วัดอะไรนะ อยู่ที่วัดอะไรนะ
วัดทวีกาลอนันต์ค่ะ
อยู่ที่ปทุมนะคะ มากินได้ ก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะคะ ก็เลยมาไหว้พระ แล้วก็มาชิมก๋วยเตี๋ยว ร้านแม่ค้าคนสวยค่ะ แม่ค้าไม่ออกกล้องมาทักทายกล้องแป๊บเดียวเอง
ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีนักรีวิวเวอร์มา
มารีวิวค่ะ มารีวิว
ถ้าบอก
ไม่งั้นก็จะจัดเต็ม
อื มาแบบเซอร์ไพรส์
มาเซอร์ไพรส์แม่ค้า แม่ค้าก็เลยงงนิดหน่อย
ไว้ให้ร้านเสร็จกว่านี้เราค่อยมากันอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวชวนเพื่อนมาเยอะๆเลย
นี่เขาทำให้ขายอันนี้ก่อนรีบขายเอาเข้าพรรษาก่อนไง
แม่ค้าบอกว่า ให้ร้านสวยกว่านี้เดี๋ยวมารีวิวอีกรอบนึงค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยู่ในวัดนะคะ วัดก็เรียกชื่อยากเหลือเกิน วัดทวี
วัดสีชมพูยังไง
เรียกง่ายๆคือวัดสีชมพูค่ะ อยู่ที่แถวนวะนะคะ ปทุมธานีค่ะ เข้ามาไหว้พระในนี้นะ แล้วก็มีแบบสถานที่เดินดูรอบๆเลยค่ะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยมาก ลองมาชิมกันดูนะคะ ดูดิ สรุปว่าไม่ได้ใช้นะ <laughs> ตะเกียบที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีตะเกียบที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลก
<laughs> นะที่มีก๋วยเตี๋ยว
มีที่นี่ที่เดียว
นะมีที่นี่ที่เดียวนะคะลองมาชิมกันดูนะคะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีตะเกียบที่ใหญ่ที่สุดในโลก เก็บไว้ดูค่ะ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่เป็น <laughs> เอาเป็นอะไรนะพ็อปประดับ เนาะ เอ้ยมันเขาไม่มีนี่หรอกากหมูกากเจียว เลยอดเลย
อดเลยวันนี้
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะมีวันนี้มีเกี๊ยวค่ะ
อร่อยค่ะ
คนดูหิวค่ะ
เดี๋ยวกินก่อนนะคะ เพิ่งมาถึงเดี๋ยวจะพารีวิววัด ว่าวัดนี้มีอะไรบ้างนะคะ มีสถานที่ให้ชมเยอะแยะมากมาย บรรยากาศก็ร่มรื่นแล้วค่ะ เย็นดี วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับน้องอา มากับสาวสวย วันนี้น้องอามีอะไรมาฝากด้วย เดี๋ยวให้ดู
นำเสนอเลย
นำเสนอเลยนะ เดี๋ยว แน
นี่โกโก้จ้า
่ๆเป็นไง โกโก้ อร่อยมากนะคะ เจ้าของร้านนั่งอยู่ตรงนี้เองค่ะ เป็นไงคะ ถ้าเกิดใครสนใจสั่งได้นะคะโกโก้ค่ะ
สั่งได้เลยค่ะ
อร่อยมากค่ะ ส่งทั่วประเทศค่ะ
ส่งทั่วประเทศ ทั่วประเทศอยุธยา
สั่งแพ็คมากินยังไม่ได้มีเวลากินเลย
อืม
แม่ค้าไม่ยอมออกกล้อง แม่ค้างานเยอะ แม่ค้าขายดีมาก
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณวัดนะคะ วัดทวีการะอนันต์นะคะ ที่อยู่นวนครปทุมของเรานี่เองค่ะ บริเวณวัดของเรานะคะ ก็มีบรรยากาศร่มรื่นนะคะ มานั่งทานก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์กัน แล้วก็ให้อาหารปลาไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ